เคล็ดลับการขายดีสั่นสะเทือนบนโลกออนไลน์ หลายๆคนค่ะ inbox มาถามครูซ่าว่าทำยังไงถึงขายดีทำยังไงถึงยอดขายเติบโตค่ะครูซ่าจะให้เคล็ดลับนี้เลยค่ะ นั่นก็คือคุณต้องเชื่อว่าสินค้าที่คุณขายเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณได้ค่ะ ใช้คำนี้เลยนะคะ เติมเต็มชีวิตค่ะไม่ว่าจะเติมเต็มในเรื่องของสุขภาพความสวยความงาม การดูดีขึ้นความมั่นใจในตัวเองค่ะ หรือในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ค่ะ อิสรภาพทางการเงิน มีเงินมีเวลามากขึ้นจากสินค้าที่คุณขายบนโลกออนไลน์ ถ้าเติมเต็มคุณได้ คุณก็ประสบความสำเร็จในการขายได้ค่ะเติมเต็มที่สองนั่นก็คือเติมเต็มชีวิตของลูกค้าเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เห็นผลและช่วยแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างแท้จริงค่ะ และเติมเต็มที่สามสำคัญที่สุด เติมเต็มชีวิตทีมงานของคุณได้ค่ะ ไม่ว่าการที่เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าการที่เขาจะสามารถเลี้ยงดูครอบครัว พ่อแม่ลูกของเขาได้มากขึ้นค่ะ และเราสามารถนำพาเขาสร้างอาชีพสร้างรายได้พลิกชีวิตไปกับเรา ดังนั้นถ้าวันนี้คุณได้ฟังคลิปวิดีโอนี้ และคุณเติมเต็มคุณได้ เติมเต็มลูกค้าได้ เติมเต็มทีมงานของคุณได้ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จและพลิกชีวิตจากการขายบนโลกออนไลน์ได้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณได้ฟังคลิปวิดีโอนี้ และมันเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ฝากคุณกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูซ่าด้วยนะคะ และพบกันคลิปถัดไปค่ะ